เฮ็ดละโงกโอ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้เนาะ
โลละ250,000 หมอก เป็นหยังอะนะ สำบายดีพี่น้อง FC แพงเบิร์ดสกูทุกคนเบิร์ดสมองสุบอนเด้อพี่น้อง พบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่ามื้อนี้ พาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี เนาะ มาเลาะโคกเลาะป่าอีแหละพี่น้องก็อยู่น้ำไห่น้ำนานี่แหละ เห็ดเพาะกระสะเห็ดเพาะนะ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นเห็ดแล้วโง่พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเหลือง สองดอกสองพี่น้องมัน สงสัยเป็นบงหรือแมงไม้แล้วมาแคะกิน ดอกบ่ใหญ่อะไรทั้งอก ของปลอมบ่เนาะหรือของแท้นี่ ของปลอมอ้าวของแท้พี่น้องไม่ได้กิน หอมเห็ดละโงกนี่ เก็บแมงแคงน้ำ เก็บแมงแคงแล้วก็ เก็บเห็ดไข่น้ำ นี่เด้แมงแคง นี่เบิ่งเอาโตมัน นี่แหละนะ ตัวแมงแคง โลละ250,000 กีบ เงินบาทก็สิประมาณราวๆ500พี่น้องเอ้ย เนาะ500 600บาทนี่แหละตอนนี้ มันอึดขนาดเลยหายาก ก็ถือว่าหายากนี่เขาหาจนสิเบิดเลย เอาบ่ได้มาหาไปขายดอก ถ้ามันได้หลายก็ขายคือกันนะมันหักบ่พอสิได้ขายคือเขา เอา ลวงอีก สิหาไปคั่วกิน ไปคั่วป่นสิเฮ็ดไข่เพิ่นว่า ไปใช่เลย ก็ว่าป่นสิเฮ็ดไข่น่ะแซ่บเขาว่าพี่น้องเอ้ย มันแข็งนี่ พิลึกเขาตัดอันนี้ ตัดน้ำแมงแคงเบิดเลยนี่ ต่อสลุสบลาบนี่ ที่จริงบ่ได้แม่นเจ้าของหน้าดอกตัด เป็นชาวบ้านนั่นแหละเขามาหาพี่น้องเอ้ย กะดินหน้าซุ่มมัน พอเฒ่าแล้วอันนี้ก็ดี ดินหน้าพอเฒ่าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดินหน้าเฮาดอก จะนำบัดสิว่าดินหน้าเฮาบ่แม่นดินหน้าพอเฒ่า ตัวสิแม่นของเฮาบ่แม่นก็มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ อันนั้นก็ดี เฮาก็บ่สามารถสิไปว่า โอ้ย อันนี้ดินนาข้อยเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่สามารถสิเว้าออกสื่อได้เนาะ ดินนาพ่อเฒ่าเฮา พ่อสาวไล บ่แม่นดินนาแล้ว มันดินโคกชัดๆ เลยล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังบ่เห็นไฮ่นาจังไฮ่อยู่ เหี่ยวบ่ได้เว้าได้แมงแคงอันนี้ก็ได้ ต้นนี้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มันหักอยู่เทิงพู้น โอ้ นี่ได้ตัวแมงแคงหั่นเด้ บ่แม่นแมงแคงข้อเด้ นี่เป็นแมงแคงจิก แต่ว่าราคาโคตรโหดเลยล่ะ เหี่ยวใส่คอนี่ก็ <coughs> เหี่ยวใส่คอนี่ก็บาดโลดแล้วพี่น้องเอ้ย เปื่อยเด้ บ่แม่นบาดเนาะ นี่เด้แมงแคง เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ ตัวตึงๆ หั่น เบี้ยนแบบวับแบบวับ บ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำ เก็บคนเดียวมันก็สิซ่าแหน่จักหน่อย มันเข้าลี่อยู่นำใบตอง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นให้ลายหูลายตาก็ดี กว่าสิได้โลนะ ไปเบิดมื้อพู้นแหละจั่งได้สิได้โล แม่นว่าพื้นมาหาขายก็ดี มันคือหลายแต่ว่า มาฮอดเฮือนแล้วพี่อะ พี่น้อง พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้ว ให้เบิ่งเห็ดเฮา เบิ่งเห็ด ให้เบิ่งแมงแคงมัน แมงแคง นี่เห็ดละโงก เห็ดละโงกบานแหละสิมานะ สิมาปิ้งป่น หน่วยยุง ไปเหลือกแต่ยุง ละโงกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ยุงคือหลายแท้นี่ ปาดโธ่ เห็ดไข่ฮะจะว่าหมุนหมดครับ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดไข่นะจ๊ะ เห็ดไข่จ้า มีแต่ขี้ดินในจังน้อยพอเพิ่นนั่น คูดออก เห็ดไข่ บ่ได้ถ่ายดอกตอนเก็บเห็ดไข่ก็ได้ มีขี้ดินในจังน้อยเพราะว่ามันหากระพุดขึ้นมา หากระพ้นขึ้นมาจากดินเด้ พอแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดไข่นะจ๊ะนี่ เห็ดไข่เห็ดละโงกจี้ป่นใส่กันโอ้ยผักปั้นยัง <laughs> เห็ดเพาะได้บ่หลายฮะได้ บ้านนี้มาเบิ่งแมงแคงเนาะเพิ่นสิ สาวไร่เพิ่นว่าสิป่นใส่แมงแคงเพิ่นว่า เบิ่งเฮาสิเทเบิ่งว่ามันสิได้น้อยได้หลายฮะ
เฮ็บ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 
มีเด้แมงแคงก็ดิ
โอ้ยอะไรกันเยอะขนาดนั้น เอาฮะ
พอดีป่นใส่ เห็ดไข่
ประเทศใคร
ลองเบิ่งดู
อ่ะ
พอได้มีพื้นเว้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย แมงแคงโลละ 250,000 นี่
มันลดแล้วมันลง
250,000 200,000แล้วแต่บางเจ้าซื้อ
เบิ่งค่ะ เสือขึ้นเบิ่งดูใกล้ๆเจ้ามีแต่หน้าขาวอยู่ตัว
มาเสือได้มันจีน
มันสีอะไร
แสบลูกนะ
เฮ็ดละโงกอุ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้เนาะ
นี่แหละโตแนวนี่แหละนี่ โลละ500-600 บาท คันเงินบาทนี่ โอเคพี่น้องก็ยำลาพระจากเนาะ เบิ่งลูกชายกันเลย เฮ็ดสำคัญเลยครับหน้านะบางคำลูกเอ้ยนี่น้ำลายเหือยแท้น่ะลูกน้ำลายเหือยแท้
อยาก
ฮะคืออุ้ยน้ำลายหั่นนะโอ้ยน้ำลายเหือย
น้ำลายนี่เหือยตลอดเลย
เฮ้ย น้ำลายหยดย่อยเลยยากซะบ่ ฮัลโหลฮะ โอเคสบายดีป่าลุงว่าสิ
สบายดี
ฮะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะมักคลิปใดชื่นชอบคลิปใดก็ กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยนะ อย่าพลาดคลิปใหม่ๆก็ลืมกดมากระดิ่งเด้อเนาะเปิดการแจ้งเตือนหน่อยสิได้บ่พลาดคลิปจากช่อง
บ่าวลาวพาเพลิน
ขาน้อยหั่นแหละเนาะไปแล้วสบายดีสบายดี
สบายดีค่ะ